น้องรู้จักในตาลไหม
ไม่เลยค่ะ คือรู้แค่ว่าเขาอะเป็นคนที่พ่อจ้างมาซ่อมแซมบ้านให้
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับน้อง
ป้าของหนูโทรมาหาหนูว่าเนี่ยพ่อไม่ไปทำงานนะ ไม่รับสายมา 2-3 วันแล้ว ฟ้าไปดูที่บ้านให้ป้าหน่อย หนูก็ไป
จอดรถมอไซค์หน้าบ้านก็คือได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูปรากฏว่าหนูไปเจอคนร้ายอะค่ะ
อืม อ่า
เดินออกมาจากในบ้านแล้วก็มายืนประชันหน้ากับหนู
หนูถามว่าเป็นใครเข้ามาอยู่ในบ้านหนูได้ยังไงเขาบอกว่าเป็นพ่อบ้านพ่อจ้างมาหนูก็เลยพูดว่าไม่นะหนูก็เลยขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นบอกว่าพี่มาช่วยหนูจับคนร้ายหน่อยเขาบุกรุกบ้านหนู
เออ แล้วหลังจากนั้นหนูไปเจอพ่อกับทางลุงได้ไง
ให้น้องปีนเข้าไปบ้านที่อยู่ติดกันที่พ่อทำไว้
หนูก็เดินสำรวจจนกระทั่งญาติหนูอะค่ะไปยืนอยู่ตรงหลังบ้านแล้วได้กลิ่นเหม็นมากๆเขาก็เลยไปหยิบจอบมาขุดเสร็จปุ๊บเจอถุงเลือด
ครับ